เทรด ไบนารี่ ออฟชั่น OTC เสาร์อาทิตย์ก็สามารถหาเงินได้กับกลยุทธ์เทรดสั้น 1 นาที สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับสำหรับ indicator ที่ผมใช้เทรดวันเสาร์อาทิตย์กับตลาด OTC นะครับ ผมจะใช้อยู่ด้วยกัน 4 ตัว ก็มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับ ก็มาที่ตัว indicator เนาะ indicator ที่ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ก็จะมีเป็นตัว script trade ตัว MA Cross นะครับ ก็จะเป็นตัวลูกศรที่ชี้ลงชี้ขึ้นนะครับ โดยเราจะทำการซื้อตามลูกศรตามของแท่งถัดไปนะครับ สมมุติลูกศรขึ้นแท่งนี้นะครับ เราก็จะซื้อลงในแท่งนี้นะครับ ถ้าลูกศรชี้ขึ้นเราก็จะซื้อขึ้นในแท่งถัดไปก็คือแท่งนี้นั่นเอง แล้วก็ถ้าลูกศรชี้ลงแล้วก็ซื้อลงในแท่งถัดไปเห็นไหมครับ มันก็จะปิดตามสีที่ลูกศรชี้นะครับสำหรับตัวถัดมานะครับ จะเป็นตัว Parabolic SAR นะครับ เป็นตัวไข่ปลานั่นเอง ไข่ปลาเนี่ยก็ถ้าอยู่ด้านบนเรามองขาลงนะครับ ถ้าอยู่ด้านล่างเรามองขึ้นเนาะ และตัวที่3นะครับก็จะเป็นตัว Rainbow นะครับ ตัว Rainbow เอาไว้ในการดูเทรนแล้วก็จะมีในตัวสุดท้ายจะเป็นตัว Wave Volume นะครับสำหรับ indicator ทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้สอนวิธีการเพิ่มเอาไว้ในช่องนะครับ ลองย้อนคลิปไปดูได้นะครับ แต่ละ indicator เนาะผมสอนเพิ่มเอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ ที่ลิงก์ด้านบนตรงนี้เลยสำหรับตัวสคริปต์เทรดลูกศรนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็ให้กดลิงก์เข้ากลุ่มทักหาแอดมินได้เลยนะครับ บอกขอสคริปต์เทรดตัว MA หน่อยนะครับ โอเคครับ เรามาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันคร่าวๆนะครับสำหรับตลาด OTC สำหรับเงื่อนไขในการ buy เนาะหลักการที่เราจะมองภาพนะครับในการที่กราฟจะวิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้สังเกตตัวลูกศรเนาะมีลูกศรสีเขียวนะครับ เราก็จะทำการซื้อขึ้นในแท่งถัดไปแบบนี้นะครับ หรือสังเกตจากตัวไข่ปลานะครับ มันอยู่ข้างล่างตัวของตัวแท่งเทียนนะครับ ก็มองทิศทางที่กราฟเนี่ยจะมีการวิ่งขึ้น หรือสังเกตจากตัว wave volume นะครับ wave volume เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเกิดเป็นแท่งเขียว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 นะครับ เมื่อมันเกิดแท่งเขียวเขียวแบบนี้นะครับ เรามองทิศทางที่กราฟจะมีการวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ confirm นะครับ กราฟเนี่ยอยู่เหนือตัว rainbow นะครับ เห็นไหมเส้น rainbow เนี่ยก็กราฟเนี่ย แท่งเทียนเนี่ยก็จะไหลขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับทิศทางขาลงนะครับที่เราจะเน้นซื้อออเดอร์ลงเนาะก็สังเกตตัวลูกศรนะครับลูกศรสีแดงนะครับถึงแม้ออเดอร์นี้เนาะเกิดลูกศรแล้วนะครับลงมาปิดใต้ rainbow แล้วอาจจะมีการแพ้นะครับในไม้หนึ่งแต่ถ้าเพื่อนๆเดินเงินทบไม้นะครับมาเทรดเพิ่มอีก1ไม้นะก็จะชนะในไม้2นะครับแบบนี้นะ โอเคเห็นไหมครับทิศทางส่วนใหญ่เนาะถ้าไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนของตัวแท่งเทียนเนี่ยทิศทางก็จะมองลงนะครับแล้วก็ตัว wave นะครับถ้า wave เนี่ยขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับสีแดงยาวเลยนะครับก็จะมองทิศทางที่กราฟจะวิ่งลงนะครับกราฟจะวิ่งลงแล้วก็ถ้าตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับมันอยู่ใต้ rainbow แบบนี้นะครับไม่สามารถยืนขึ้นมาอยู่เหนือ rainbow ได้นะครับก็จะเป็นมองเป็นทิศทางขาลงกราฟก็จะวิ่งลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการบอกตัวทิศทางเนาะจาก indicator ว่าจะกราฟจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนี่เราดู indicator ทั้ง4ตัวนี้ประกอบนะครับก็จะช่วยให้เรามองเห็นแนวโน้มทิศทางของกราฟได้นะครับโอเคครับเรามาลุยเทรดเทคนิคนี้กันเลยนะครับกับตลาด OTC เริ่มต้นนะพอร์ตเริ่มต้นอยู่ที่ 20,548 บาทนะครับก็มาเริ่มออเดอร์แรกกันก็ตรงนี้นะครับเป็นคู่ GBP JPY เนาะก็มาเริ่มเทรดนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ผมกำลังเล็งอยู่นะถ้าคือแท่งเนี้ยมันปิดอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินที่ผมตีเอาไว้นะครับคือเนื้อเทียนนะครับถ้ามันปิดขึ้นมาอยู่สูงกว่านะครับหรือปิดเท่ากับเส้นตรงนี้นะครับผมจะเปิดออเดอร์ราคาเปิดเลยนะครับแต่ถ้าแท่งนะครับตรงนี้นะครับมันปิดต่ำกว่าเส้นที่ผมตีเอาไว้ตรงนี้นะ ผมจะรอราคาย่อลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแรงดีดกลับไปเนาะเพราะว่าตรงนี้นะครับผมสังเกตว่าตัว wave นะครับเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แล้วก็ทิศทางนะครับของกราฟเนี่ยนะครับเหมือนกำลังจะกลับตัวนะครับก็เป็นในรูปแบบของพฤติกรรมแท่งเทียนเดี๋ยวดูแรง rejection อีกรอบนะครับกับหน้าเทรดโอเคก็มาลุยกันเลยครับเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมันดีดๆอยู่นะครับก็รอลุ้นนะครับอีก3 2 1นะครับปิดแท่งเนาะก็ไม่ได้ปิดสูงกว่าเส้นนะครับแสดงว่าเราเนี่ยต้องรอราคา rejection ย่อลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป เดี๋ยวรอราคาย่อลงมาก่อนนะครับตอนนี้ขึ้นมายืนเหนือเส้นนะครับ 61.8 ตัวฟิโบที่ผมตีเอาไว้นะครับ แสดงว่าตรงนี้นะครับมีแรงที่จะดีดกลับตัวถ้าย่อลงมาอย่างนี้นะครับเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นเนาะราคาดีกว่าราคาเปิด โอเคนะครับเป็นแรง rejection ดีดกลับขึ้นมาเนาะผมก็เลยเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมานะครับในส่วนของตรงนี้ เราเนี่ยสามารถซื้อออเดอร์ใน30วินาทีแรกนะครับก็จะได้ออเดอร์ที่มันจะปิดจบในแท่งนี้เนาะ โอเคครับ เหลือ 3 วิสุดท้าย 2 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปสวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะ follow ซื้อขึ้นกันต่อนะครับ อ่ะ ย่อมาก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไป เพราะว่าเนี่ยมันเป็นแท่งที่กำลังจะกลับตัวเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณในการ confirm นะครับ เทลงมาย่อก่อนเลยใช่ไหม ถ้ามันย่อลงมาราคาด้านล่างนะครับ ราคาด้านล่างอีกสักหน่อย เดี๋ยวผมจะซอยเพิ่มนะ ขอซอยเพิ่มอีก 2 ไม้นะครับ เป็นการถัวเฉลี่ยราคานะครับ ในแท่งนี้เนาะ ถ้ามันปิด สูงกว่าจุดที่ผมซอยมาเนี่ย ผมก็ยังได้กำไรอยู่ 1,400 นะครับ เพราะว่าไม้แรกของผมเนี่ยเปิดได้ราคาอยู่สูงด้านบนเนาะ แล้วตรงนี้ผมเห็นว่าเทรนเนี่ยมันกำลังจะกลับตัวนะครับ แล้วก็มองว่ามันน่าจะลงไม่ไกลถึงปิดเกินครึ่งแท่งของแท่งก่อนหน้าหรอกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับออเดอร์ที่ 2 เราก็ปิดชนะมานะครับ อันนี้ก็บวกมา 1,400 นะครับ ข่าวดีนะครับสำหรับใครที่โดนลดเปอร์เซ็นต์เทรดทำกำไรอยู่ หรือถอนเงินเข้าช้า 3-5 วันแล้วเงินยังไม่เข้า สำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ เข้ามาในห้องเทคนิคลับเนาะ จะมีแอดมินเนี่ยคอยตามให้นะครับ ใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะครับ ก็แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับ บอกอยากเข้าห้องเทคนิคลับ JTP นะครับ เดี๋ยวแอดมินพาเพื่อนๆเข้าห้องเทคนิคลับของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันออเดอร์ที่ 3 นะครับ โอเค สำหรับออเดอร์ที่ 3 นะครับ ผมเห็นทรงตัว GU เนาะ ขอตี Fibo ขึ้นมาเช็คดูแนวหน่อยนะครับ ก็มีลงมา test แนวที่ 38.2 นะครับ คือถ้าแท่งเนี้ยนะครับ มันปิดต่ำกว่าเส้น 38.2 นะครับ ผมจะ follow sell นะครับ ถ้าเทลงมาอย่างนี้เนาะ มันเป็นการทะลุแนวลงมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดออเดอร์ซื้อลง อ่ะ ราคาดีเนาะ เปิดออเดอร์ซื้อลงขึ้นมา โอเค เปิดออเดอร์ลงนะครับ ก็มารอลุ้นนะครับ ให้ออเดอร์นี้เทลงมา โอเคครับ 10 วิสุดท้ายนะครับ กราฟก็เทลงมาปิดอยู่ใต้เส้นอยู่นะครับ ตอนนี้ 3 2 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปสวยงามนะครับ สำหรับออเดอร์ที่ 3 นะครับ ออเดอร์ที่ 3 เราก็ win ติดกันมาทั้งหมด 3 ไม้แล้วนะครับ 3 ไม้ที่เรา win ติดกันสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้พอร์ตก็ขึ้นมาบวกเป็น 25,363 บาทแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาหาคู่เทรดลุยกันต่อ โอเค ตรงนี้กำลังมีลูกศรนะครับกำลังชี้ขึ้นเลยเป็นคู่ GU เนาะ ขอตี Fibo เช็คแนวหน่อยนะครับ ก็มีแนว 61.8 ที่โซนด้านบน ถ้าแท่งนี้ปิดเต็มแท่งแล้วอยู่สูงกว่า 61.8 R ปิดเต็มแท่งนะครับ ก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นมานะครับ เห็นไหมมันปิดเหนือโซนที่ผมตีเอาไว้ด้วยนะครับ 61.8 เนี่ย ถ้าคือแท่งเทียนเนี่ย มันปิดสูงกว่าแนวเนี้ยนะครับ มีโอกาสที่แท่งเทียนเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ถ้ามันชนแล้วไม่ผ่านนะครับ มันก็ย่อก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะยังไม่ซอยไม้เพิ่มเนาะ เพราะว่ามันเทค่อนข้างรุนแรงนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมไม้2เผื่อเอาไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้พอดีเพิ่งเปิดไม้แรกมา เหลือประมาณอีก 20 วิเหมือนจะมีแรง rejection นะครับ แรง rejection ดีดขึ้นมานะครับมารอลุ้นนะครับสำหรับออเดอร์นี้จะขึ้นไปปิดเหนือจุดที่ผมเข้าได้ไหมเอ่ย เหลือประมาณ 5 4 3 2 1 นะครับ โอ้โห เป็นแฮมสวยงามมากเลยนะครับนะตรงนี้นะ ก็เห็นไหมครับ ลูกศรพลังลูกศรชี้ขึ้นนะครับ บวกติดกันมา 4 ออเดอร์ติดแล้วนะครับ เขียวมา 4 ออเดอร์เลยนะตรงนี้ เห็นไหมครับ มีพลังลูกศรสีเขียวชี้บอกทิศทางชี้นำเราแล้วนะครับ รออะไรล่ะครับ ก็ซื้อขึ้นตามลูกศรเนาะโอเคครับสำหรับคู่ GU นะครับ ตรงนี้กราฟกำลังวิ่งแรงเลยขอตีฟิโบเช็คแนวหน่อยนะครับ มองภาพใหญ่เนาะเพราะว่ามันทะลุทำลายโซนแนวต้านขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหแท่งเขียวใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ follow ซื้อขึ้นนะครับ เพราะว่าแท่งเขียวใหญ่แบบนี้นะครับ แรง buy กำลังเยอะเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะไหลไปตามเทรนนะครับ เพราะว่า indicator เนี่ยนะครับ ก็ชี้นำทิศทางของกราฟเนาะมองที่จะขึ้น ราคาย่อลงมาสักนิดนึง ก็จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้น ย่ออีกไหมอีกไหมรอแรงๆก่อน เข้าไปประมาณนี้แล้วกัน ราคาก็ได้ดีกว่าราคาเปิดนิดหน่อยนะครับ ได้เปิดราคาดีเปิดนิดนึง โอเคครับ เหลือ 5 4 เดี๋ยวเตรียมทบไม้นะครับ เพราะว่าไม้นี้กราฟปิดแพ้ไปแล้วก็เปิดไม้ 2 ทบขึ้นมานะครับ การเทรดของเราเนี่ยจะมีการเดินเงินแบบตัว martingale 3 ไม้เทรดเนาะ ถ้าเราแพ้ไม้นี้เราก็เปิดออเดอร์ทบไม้ 2 ขึ้นมานะครับ ก็ใส่เงินไป 2 เท่า เวลามันชนะไม้ 2 เนาะ มันก็จะทำให้เราได้กำไรนะครับ เพราะว่าไม้ 1 เราขาดทุนไป 2,000 นะครับ ไม้นี้ใส่ไป 4,000 ก็จะได้กำไรอยู่ที่ 3,407 บาทเนาะ ก็ถ้าชนะไม้นี้นะครับ เอาไปหักลบกับที่ขาดทุนไป 2,000 ก็จะเหลือกำไร 1,400 นะครับสำหรับออเดอร์นี้ โอเค เหลืออีก 10 กว่าวินาที ปริงเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะไม้ 2 มานะครับ โอเคครับ เราก็ชนะ 4 ไม้ติดกันเนาะ แล้วก็มีแพ้ 1 ไม้ แล้วก็ชนะเพิ่มอีก 1 ไม้ เดี๋ยวผมจะเทรดอีก 1 ออเดอร์เนาะ เราก็เทรดกันมาตรงนี้ออกมาแล้ว 6 ออเดอร์ เดี๋ยวจะเทรดอีกออเดอร์หนึ่งก็เป็นออเดอร์ที่ 7 นะครับ เอาเป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วกัน โอเค คู่ U shape นะครับ ตรงนี้ปิดต่ำกว่า 50 เนาะ ก็ถ้าเด้งขึ้นมาเนี่ยแถวเปิดออเดอร์แถวเส้น 50 ได้เลยนะครับ เล็งเอาไว้เนาะเส้น 50 คือเส้นสีน้ำเงินที่ตีขึ้นมาแบบนี้นะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเส้นแนวต้านเนาะเส้นแนวต้านที่กราฟเด้งขึ้นมาเนี่ยคือแท่งก่อนหน้าเนี่ยมันทะลุลงมาแล้วนะครับ แล้วแรงเนี่ยมันพยายามดีดขึ้นไปเช็คแนว เราก็จะเข้าออเดอร์แถวตัวแนวต้านนะครับ แนวต้านถ้ากราฟมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันวิ่งขึ้นมา ชนด้านบนมันจะเป็นตัวแนวต้านเนาะที่จะกดกราฟเอาไว้ เราก็มารอลุ้นกันอีก 10 กว่าวิ โอเค ก็ปิดชนะไปสวยงามนะครับกับออเดอร์สุดท้าย เราก็มีการเทรดทั้งหมดนะครับ 7 ออเดอร์นะครับ มีแพ้ไป 1 นะครับ ก็ชนะมา 6 เนาะก็สวยงามนะครับกับการเทรดตลาด OTC วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับอ่ะมาสรุปผลกันนะครับ ก็พอร์ตจาก 25,000 เนาะตอนนี้ก็โตมาเป็น 31,000 นะครับ 800 ก็ทำให้เราเทรดทั้งหมด 7 ไม้นะครับ แพ้ไป 1 ชนะ 6 นะครับกำไร 11,333 บาทนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคเนี่ยก็ไม่มีเทคนิคไหนเนาะที่จะเอาชนะตลาดได้ 100%นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ